สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์วันนี้มีตัวราคาเบาๆมานำเสนอนะคะ ตัวนี้เป็นหัว อ่าเป็น HINO เนาะหัวหน้ายักษ์ตอนเดียวเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี นะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นเครื่องธรรมดาปั๊มสายนะคะ ทำเป็นสีมะนาวนะคะ ตัวนี้ก็แต่งเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลยนะคะ รีวิวให้ดูสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหาเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี นะคะ ตัวนี้สเปค กระบะ ยาวประมาณสามเมตรหกสิบระแนงสองไม้นะคะ ใส่คัสซีไทยบ้านเรา คัสซีใหญ่นะคะ คัสซี เดี๋ยวดูโค้ดคัสซีแป๊บหนึ่ง ตัวนี้น่าจะคัสซี เอ เค นะ ตรงรุ่นนะ ตรงรุ่น HINO เลย ก็ความใหญ่ของคัสซีก็อยู่แปดนิ้ว ใหญ่เท่ากันกับคัสซีนอกนะคะ ทำเป็นสีมะนาว เล่นลายเหลือง ดำน้ำเงินนะคะ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถดำสวยๆ แต่ง สวยๆ ราคาเบากระเป๋านะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องร้อยเจ็ดห้า เป็นปั๊มสายนะคะ เครื่องธรรมดาปั๊มสาย ตัวนี้ใส่เป็นโครเมียมนะคะ ตัวเหล็กกันหมา ท่อไอเสียใส่เป็น ท่อฮะ ท่อท่อดังนะคะ เป็นท่อดังแล้วก็ปลายหม้อก๋วยเตี๋ยวแปดนิ้วนะคะ ภายในก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือลงแว็กภายในนิดนึง สำหรับลูกค้าที่มองหารุ่นนี้นะคะ เร็วๆนะคะ เพราะว่า ตัวราคาเบาๆไม่ค่อยจะเข้ามาเท่าไหร่ ส่วนมากจะมีแต่เมการาคาจะ สูงกว่านี้เนาะ คันนี้ตัวราคาเบากระเป๋านะคะ มาดูตัวจริงได้ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์นะคะ คลิปนี้ลากันไปเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ